มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย ฉลองใหญ่ครบ หกสิบ ปี เดินหน้ายกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์และสังคมไทยอย่างไม่หยุดยั้ง มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์โมริคาสุ โซกิ กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง จัดกิจกรรมพบปะสื่อมวลชน ในโอกาสการดำเนินธุรกิจครบ หกสิบ ปีในประเทศไทย แถลงขอบคุณลูกค้าในประเทศไทยสำหรับการสนับสนุนมาตลอด หก ทศวรรษ พร้อมเปิดตัวรถยนต์โมเดลรุ่นพิเศษ Special Edition และสีพิเศษ ภายใต้ Passion Red Edition โดยนำรายได้ส่วนหนึ่งตอบแทนแก่ชุมชน ยืนยันความมุ่งมั่น พัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย และมอบความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ผู้ขับขี่ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับนำเสนอแผนการลงทุน และสร้างการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งในอนาคต มิตซูบิชิ มอเตอร์ได้เข้ามาเริ่มต้นธุรกิจในประเทศไทย ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่ โดยวางรากฐานให้เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์มิตซูบิชิเพื่อจำหน่ายภายในประเทศ และส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมา มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆให้กับประเทศ ผ่านเจ็ดแกนหลักสำคัญ ได้แก่ การจ้างงาน การพัฒนาด้านทรัพยากรมนุษย์ การลงทุน การถ่ายทอดเทคโนโลยี การส่งออก การช่วยเหลือสังคม และสิ่งแวดล้อม จนกระทั่งปัจจุบันมีกำลังการผลิตสูงสุดถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน คันต่อปี ถือเป็นศูนย์การผลิตที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาศูนย์การผลิตของ Mitsubishi Motor Corporation ทั่วโลกเลยทีเดียว มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย เป็นผู้ผลิตและส่งออกรถยนต์ที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยเป็นรายแรก ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จวบจนปัจจุบัน ยอดการส่งออกสะสม ครบ สี่จุดสี่ ล้านคัน และส่งไปจำหน่ายทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ และล่าสุดได้บันทึกอีกก้าวสำคัญ ด้วยการผลิตรถยนต์มิตซูบิชิครบ หก ล้านคันในประเทศไทย ซึ่งความสำเร็จทั้งหมดนี้ นายใหญ่ของค่ายมิตซูบิชิได้กล่าวขอบคุณการสนับสนุนของลูกค้า ซัพพลายเออร์ สื่อมวลชน และรัฐบาลไทย ที่มีส่วนผลักดันให้ประสบความสำเร็จอย่างดี ผมขอใช้โอกาสนี้ กล่าวขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ปัจจุบันมีรถยนต์มิตซูบิชิวิ่งอยู่บนถนนเมืองไทยแล้วกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคัน และเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หกสิบ ปี นอกเหนือจากแคมเปญ มิตซูบิชิ มอเตอร์ในประเทศไทยฉลอง หกสิบ ปี แจก หกสิบ ล้านแล้ว ได้มีการเปิดตัวรถยนต์โมเดลพิเศษ และรถยนต์รุ่นพิเศษที่มากับคอนเซปต์สีแดง Passion Red Edition ประกอบด้วย Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage ซึ่งจะมีเฉดสีแดงแตกต่างกันไป ซึ่งที่มาของการเลือกใช้สีแดง เนื่องมาจากสีแดงคือสีที่แสดงถึงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของมิตซูบิชิมอเตอร์เป็นสีของโลโก้ประจำแบรนด์ อีกทั้งยังเป็นสีแห่งตำนานเจ้าสนาม อย่างมิตซูบิชิปาเจโร่ด้วยชัยชนะถึง สิบสอง ครั้ง จากสนามแข่งแรลลี่สุดหฤโหดระดับโลก อย่างปารีสดาการ์และเป็นสีของมิตซูบิชิแลนเซอร์อีโวลูชั่น เจ้าแห่งสนามเวิลด์แรลลี่แชมเปี้ยนชิพและจากตำนานบัลลังก์แชมเปี้ยนเหล่านี้ ทำให้สีแดงเป็นสีที่เป็นสัญลักษณ์แห่งสมรรถนะที่ทรงพลังเพื่อให้โลกได้จดจำ สีแดงจึงเป็นสีที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ที่จะขับเคลื่อนความพึงพอใจ และความมุ่งมั่น สู่ความสำเร็จให้แก่ลูกค้า พร้อมกับมุ่งตอบแทนสังคม และสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืนไปพร้อมๆกันด้วย นอกจากนี้มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ได้ร่วมกับคุณรักกิจควรหาเวท ศิลปินแนวสตรีทอาร์ตชื่อดังแถวหน้าในระดับโลก ถ่ายทอดผลงานกราฟิกที่เต็มไปด้วยสีสัน มาสู่รถยนต์ที่ทรงพลัง อย่างมิตซูบิชิไทรทันเกิดเป็นผลงานชื่อ The Great Triton สัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของการสร้างสไตล์ในแบบของตัวเอง ซึ่งรถกระบะรุ่นพิเศษนี้ ได้เผยโฉมให้ชมอย่างเป็นทางการ ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง ซึ่งเพิ่งจบไปไม่นานนี้ ขณะเดียวกัน มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ยังประกาศเปิดตัวโครงการเพื่อสังคม ที่ให้ลูกค้าสามารถมีส่วนร่วมกับโครงการได้ โดยเมื่อซื้อรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตสีแดง Medium Red มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจะร่วมบริจาคเงิน ห้าพัน บาทต่อคัน และ สองพัน บาทต่อคัน เมื่อซื้อรถยนต์รุ่นพิเศษ สาม รุ่น ได้แก่ มิตซูบิชิแอททราจและมิตซูบิชิมิราจรุ่น Special Edition และมิตซูบิชิไทรทัน Rugged Edition ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเงินที่รวบรวมได้ทั้งหมดจะถูกนำไปบริจาคเพื่อการขับเคลื่อนและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนใน สาม ด้าน ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ได้แก่ สิ่งแวดล้อม สุขภาพ และชีวอนามัย และการศึกษาและจริยธรรม สำหรับก้าวต่อไปจากนี้ แผนธุรกิจระยะกลาง สาม ปี ของมิตซูบิชิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นจะยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างความเติบโตทางธุรกิจในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย อีกทั้งยังคงมีความเชื่อมั่น ต่อสถานการณ์การพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจของไทย และศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ มีรายงานความคืบหน้าในการดำเนินธุรกิจของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือการเปิดโรงพ่นสีแห่งใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างในส่วนอาคารไปเกือบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว กำหนดแล้วเสร็จและเปิดทำการภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยยังมีแผนขยายเครือข่ายผู้จำหน่าย เพื่อให้เข้าถึงผู้ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ มีผู้จำหน่ายทั้งหมดครบ สองร้อยสี่สิบ แห่ง ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย และมีเป้าหมายขยายเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ แห่ง ภายในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า ทั้งนี้ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทย จะยังสานต่อแนวคิดระดับโลก Drive Your Ambition ที่จะมอบความพึงพอใจสูงสุด และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มีความโดดเด่น มั่นใจ ผสมผสานจิตวิญญาณของการผจญภัย และมีความมุ่งมั่น ที่จะก้าวไปสู่จุดหมายแห่งความสำเร็จต่อไป